Hi สวัสดีค่ะ Welcome back to น้อง Nice to meet you English นะคะ ยังไงคะ เวอร์ไป อ่ะ ดิฉันก็คิดยังไงเหมือนกันค่ะ โอเค ถอดออกก่อนเนาะแม่น้องอืมยังไงล่ะ Long time no see I totally miss you guys นะคะ คิดถึงมากจ้ะ ช่วงนี้ใครเอ่ยฮอตฮิตตอบสิ เจโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะ คุณโคโรนาไวรัสนะคะเออกลัวไหมอะคุณ หน้าที่การงานอย่างพวกเราๆนะคะ เราก็รวมไปถึงบุคคลทั่วไปด้วยไม่ต้องเป็นพยาบาลเราก็ต้องกลัวเนาะแพร่ระบาดกันวุ่นวายยุ่งเหยิงขนาดนี้ ถ้าถามว่ากลัวไหม ฉันตอบเลยว่ามากอ่า แต่ว่ายังไงเอ่ย ต้องมีสตินะคะ เบิกผ้าแม่ลูกเกดเนาะ ทุกคนเนี่ยไอทราบ มั่นใจเลยแหละว่าทราบวิธีการแบบป้องกันตัวเองจากการแพร่กระจายเชื้อโควิด สิบเก้า เข้าสู่ร่างกายกันอยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้นะคะจะขออนุญาต มาแชร์ประโยคที่อาจจะต้องได้ใช้อะไรเงี้ยถ้าเจอผู้ป่วยต่างชาตินะคะ หรือว่าอยากจะเก็บไว้เป็นเกร็ดความรู้ก็ได้นะคะ เกี่ยวกับวิธีการปฏิบัติเพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อเข้าสู่ร่างกายของเรานะคะหนึ่ง การล้างมือค่ะ ง่ายทำบ่อยๆได้เลยนะคะ พูดยังไงได้บ้างเอ่ยบึ้ม Frequently wash your hands with water and soap or apply alcohol gel. One more time. Frequently wash your hands with water and soap or apply alcohol gel. Frequently แปลว่าบ่อยๆนะคะ ล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำแล้วก็สบู่ หรือไม่ก็ใช้แอลกอฮอล์เจลก็ได้นะคะ นอกจากนี้ถึงแม้ว่าจะล้างมือบ่อยๆแล้วเนี่ย แต่ก็อยากให้หลีกเลี่ยงนะคะ การจับตา จมูก ปาก ช่องทางที่คุณ droplet เขาชอบเข้านะคะ Avoid unnecessary touching your eyes, nose and mouth. Avoid unnecessary touching อ้าวลิ้นรัวขอโทษขอโทษ One more time. Avoid unnecessary touching your eyes, nose and mouth นะคะ อย่าไปจับบ่อยๆนะ ล้างมือบ่อยแล้วก็อย่าไปจับบ่อยด้วยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็อยากให้นี่ค่ะ ที่เมื่อกี้ที่ฉันใส่เลย Wear mask and avoid visiting crowded places. Wear mask and avoid visiting crowded places. ก็ใส่มาสก์กันไปนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงไปที่ที่คนอยู่กันแบบชุกชุมชุมนุมอะไรกันเยอะๆนะคะ บุคคลทั่วไป ใครใดๆก็ตามที่ยังไม่ได้ป่วยไม่มีไข้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถใส่มาสก์ผ้าได้นะคะ แต่ว่าซักทุกวันเนื้อะเพื่อความสะอาดนะคะ หรือว่าถ้าเราต้องขึ้นเวรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใส่ surgical mask ก็ได้เนาะ ถ้าหากสามารถมีให้ใช้ได้นะคะ เนาะ แล้วก็นอกจากใส่มาสก์แล้วไม่ไปที่คนชุกชุมแล้วอ้อการรับประทานอาหารค่ะคุณสำคัญเช่นกัน กับคนที่ชอบกินอย่างฉันไม่ใช่ <laughs> การรับประทานอาหารที่สะอาดและปรุงสุกค่ะสำคัญมากนะคะช่วงนี้ Eat clean and well cooked food. Eat clean and well cooked food. กินอาหารที่สะอาดแล้วก็ปรุงสุกนะคะ นอกจากกินอาหารที่สะอาดและปรุงสุกแล้ว อย่าไปใช้ของส่วนตัวร่วมกันค่ะ Avoid sharing items for personal use such as spoon, drinking cups, towel or handkerchief. Avoid sharing items for personal use such as spoon, uh, drinking cups, towel or handkerchief นั่นเองนะคะ ก็หลีกเลี่ยงการใช้ของส่วนตัวร่วมกันอย่างเช่นช้อน แก้วน้ำผ้าขนหนูหรือว่าผ้าเช็ดหน้าอะไรต่างๆ ซึ่งแบบเออเขาอาจจะจามใส่อะไรเงี้ย droplet มันอยู่ในนั้นนะคะไม่เอานะคะอืมแล้วก็สุดท้ายสุดท้ายนึกออกประมาณนี้นะ ก็ถ้ามีอาการไอจาม หายใจเหนื่อย หรือว่ามีน้ำมูกเนี่ยก็ควรไปพบแพทย์นะคะ Seek for medical care immediately if you have symptoms including sneezing, coughing, difficult breathing, or runny nose นะคะ Seek for medical care immediately if you have symptoms including sneezing, coughing, difficult breathing, or runny nose นะคะ นั่นเองประมาณนี้ค่ะคิดถึงจังเลยนะคะ อุ้ยพูดว่าคิดถึงหลายรอบมาก ต่อไปนี้จะพยายามไม่หายไปบ่อยๆนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะคะ แต่ถ้าเห็นว่าสนุกสนานก็แชร์ได้นะ <laughs> อย่าลืมกด subscribe ช่อง channel No Nice to Meet You English นะคะ Nice to meet you English นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งติ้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 งไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ Bye, thank you.